มาสูงค่ะพี่ดาวปัญญาหลายตุตการดาวันที่แปดเดือนธันวาคมปีคริสต์สองหิงสาวสามค่ะ เมื่อได้ทบพี่น้องเฮาในออนไลน์ Facebook YouTube กว่าจำการ เฮาค่ะมาอุบกันลองเมืองไทยปอหลอนตอนหนึ่ง สืบสีใน เตมีลองก้องก่ายป้า จุ้มยิบกองกลางล้อมหนีจากแดนดินอันมีมา และดิโมคราซีประชาธิปไตยขวดถึง เมืองหมานจือใน เมื่อเหลียวเฮาข้าก็หัวภายองเป้ปางลึกตั้งไลตีนังตั้งนำตีเมืองไทยก้าวไกล พวนโหจือห้องว่าพิธา อ่องเป้มา เลยลอง ปาฏิการเมืองลงแค่เข่งกันตั้งนำตั้งหลาย เมื่อเหลียวพี่น้องเฮาตีหัว ฝ่ายเสรีนิยม อนุรักษ์นิยม เมื่อเหลียวไทยเขาก็ห้องกันว่าฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายดิโมคราซี เทียงภายนึงได้เขาห้องว่าสัง ไว้ทางกำหนึ่ง เวกา พอเป็นเมืองใต้เฮาคาได้เฮาห้องว่าเทียงภายหนึ่ง จุมปองจู้เขาเป็นคอมมิวนิสต์ปอจานเป็นประชาธิปไตย ฝ่าย RCSS เว้าว่าเป็นดีเมืองไทยเนี่ยอยู่ดีเสียนไปดีลาดว่า ฝ่ายประชาธิปไตย เมื่อหน้าเขาผู้หัน เขามีกันอยู่ดีเปียดปาร์ตี้เปียดพรรคการเมือง มีไว้ โฮมกันเย้าไล่สามปากไปสิบสองก็จื้อใน กูก็เลยผู้หลี ปีนอหูปันเฮียทั้งหลาย เตมีลองเลิก เลิกสังลาเลิกนายกรัฐมนตรี ไว้ไว้ ไต มัน โซวินมินออนไลน์ตีได้หัน เหมือนต้าในนอนม่อมรับเย่ายินข่าวกันจึงนั้น ปีนอทั้งหลาย จำไหนย่อฮะเมื่อในวันที่แปดกานั่นกุย ปอคำมาด้วยปึงการอันออกปีบา เฮาฮาติแลหันว่า ก้าวไกล หนึ่งปากห้าสิบเอ็ด ก็ พรรคเพื่อไทยหนึ่งปากสี่สิบเอ็ดก็ พรรคประชาชาติไล่เก่า พรรค ไทยสร้างไทยไล่หก พรรค เพื่อไทย รวมพลังในไล่สอง เยาก็พรรคเสรีรวมไทย เขาจะได้หุ่มกันยาวลอยอยู่ที่ สามบาทสิบสอง ปีนอกทั้งหลาย ตีมา ลงเสียงกันเทียงกำหนึ่งก็ ปอขาถ่อมประธาน มูฮัมหมัดนอมาทา ลาไว้ว่าวันที่สิบสามกรกฎาคมก็บอกว่าเดือนนี้ เที่ยงหลายวันการนั่นกุยปีนอทั้งหลายแต่ได้ไล่นายกรัฐมนตรีอันชื่อของว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ กำใน มันใจในเฮ็ดสังแลปืนกูมันเฮ็ดสังแล เมืองหิมหอมที่นั่นก็เคียงขาก็สั่นหยาบหยาบก็แต่เมียมสาบตีตายไหลในเมืองนังมั่ง ย้อนว่าเป็นผู้กัดเขียนโดยลอง ปลายบางมีก็เลยว่า ปอกว่าด้วยปืนมันเจ้าที่ได้ว่าแก้ไว้ สืบเสียนั้น การเฮียนหู้ปิญญา ลูกเมืองนอก ขวดถึงมาเมืองไทยลูกเมืองไทยกว่าหาปิญญา เมื่อเลียวภาษาความรักอังกฤษเต็มที่ได้เต็มทุนอันไหน ปอคำมาด้วยหนึ่งในหมื่นห้าหนึ่งในแสนห้า นำกะตั้งเขียนอันมีไว้เวกาในไทยได้มีสิโกแล้วไทยนำไว้ กวนนี้มี ตั้งเขียน นำกัดเยอะก็เล่นการเมือง ปีน้องทั้งหลาย กันในในเขาเล่าว่าเป็นฝ่ายดิโมคราซีฝ่ายประชาธิปไตย มันเหมือนว่าเที่ยงภายหนึ่งหำใจไว้ก็รู้เพราะเขาขาดด้วยทีวีไทยหาข่าวการเมืองไทยหาย่ำเดียวเอาไว้ เจียงหือก็ดีฝ่ายประชาธิปไตยในดูไลจัดตั้งรัฐบาลมันก็ เท่าที่ไร ตั้ง ลงมองจึงเออ ภายดิโมคราซีเป้ เฮ็ดไหนก็มีไว้ ก็ไหนแด้ กวนในเมืองไทยตั้งนำในทั้งหลาย ไทยใจรองรักดิโมคราซีก็บอกว่า อันอองปีที่ไหนก็เป็น ก้าวไกลเยาก็เป็นฝ่ายประชาธิปไตย อันเฮาขาห้องว่าเสรีนิยม เมืองไทยเขาห้องกัน เสรีนิยมเนี่ยบอกว่าหูการไกลว่นกว้างหันยาวปิญญาขึ้นจันดังหูปลายว่นเรียงลายอันใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเสรีนิยม เพราะว่าอนุรักษ์นิยมเนี่ยได้ เอาเปิงเก่าการเก่าไล่เฮ็ดเก่าเก่าว่นเก่าเก่าซื่อนั่นเนี่ยอันนี้เขาก็ผีไว้สองอันเหมือนกัน ปีนอกทั้งหลายกุยกา เมืองเมืองได้ ปีนอกข้าก็ได้หันว่า ภายแล้วเป้ก็เปิ้น มันก็ยอบก้นเมืองให้ ยางไทยกะ ภายแล้วเป้ก็เปิ้นนำก็เป้กินก้นเมืองเปิ้นนำก็เหียมว่าปันเฮียงภายนั่นแหละสุปันเฮียงก้าวไกลอ่ะ อ่าปันเฮียงพรรคพลังประชารัฐอะไรจังนั้นจังไหนก็ยอบก้นเมืองในเปิ้นเฮ็ด มันมีเปิ้นเอา เปิ้นมังกันก็เป็นปฏิการเมืองเกียมการเมืองจะได้ กวนเมืองเสียงห่างในเปิ้นก็ป้อว่าถูก เหมือนเมืองไทยพี่น้องทั้งหลาย เออในเตียกนึงนี่ฮะหานี่หนึ่งว่า เมืองเปิ้นได้เป็นแค่เข่งกันน่ะมันก็จัดมันสูงเอาไว้ กุยการใครมาลาดบ้านมือในนั่น อยู่ในรายการได้หันว่า เตรียมถูกใจ คอมมิวนิสต์เหมือนหนัง มินออนไลน์ โซวิน เมื่อพิธา ออกมาตอบข่าวนอกเมืองอันมาต้องถาม เมืองโฮมตูเมียนมาจะได้ อำลีใจอาณาซึกเสเรซิม เมื่อซึกเอากว่าย่อลีปันขึ้นดิมคริสีประชาธิปไตยลีเลือกตั้งดีในมาเออเนี่ย กูก็เอาว่าโซวินเกียมมีน้องไหลนอนบ่มรับ ยุ่มยาว่าเมืองขี่ก็ดึงเกียก แคมโบเดียอันไทยว่ากัมพูชา เจ๊ไร เมืองเดียนเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ย เปิ้นอำโลก กุยกา เมื่อนังซึกไต มังจุมปอดห้อง อันยองยองยังห้องเอาเบิ่นสิได้เพียวไตสิได้เขาก็เกี่ยวกัน ซ้ำดีถูกใจจุ่มละล่ะเนี่ยซึกไตปอจาน ย่างอยู่อมเหรียญดินซึกมอน เออมันทำดีเป็นกว่าจังนั้น เขาจะได้เป็นเครื่องดิโมคราซีประชาธิปไตยฮะนะ ดีอยู่ง่าย กินง่าย การเงินก็ได้หาง่าย กองกลางหาง่ายการซึกก็จางเตดอนขึ้นมา อำนั้นก็ได้มีปลาไอ้กะลานาผึกหน้าขาวจิมจอม จีในห้า อันในวัดตั้งหน้าเฮาคาของผู้ก้อยการล่ามคาดว่าป้อดิโมคราซีเนี่ยมันเข้ามาหนัก เฮ็ดอะไรเคียงไผ่เคียงไตเคียงยางเคียงมวนย่อมหลีจับเลียนดินในพึกภาคขึ้นมา เหมือนนังว่าฐานไผ่อันอยู่ในเตานั่นมัน เย็นเป็นหมุกไผ่เสียลุกขึ้นเทียงกำนึงเนี่ย อันนี้ก็เปลี่ยนไรปีนอกทั้งหลาย เฮ็ดสังหลาเนี่ยเฮาค่าหันหลายๆมิ้วเหมือนกันเอาไว้ เตียงนึงนี่พี่น้องค่ะป้อนตอนหนึ่งว่าที่รัสเซีย เมื่อแล้วได้ผู้ลงแหลนการเมืองแหล่จุ่มไวลีนาโตสามสิบเอ็ดเมือง เขาว่นเขาก็หันเนี่ยว่า ตึก กว่าตั้งนานนั้นอ่ำมีวันแต่รัสเซียได้ซิมไหลเมืองยูเครน กวยกะยูเครนนั่นกวยได้ซิมไหลหนีจากแดนดินขึ้นเสียมกา ดังนั้นกองกลางอันส่งมากูเมืองเมืองเมืองหนัง ในเวลีของนาโต เขาส่งมาส่งถึงมาดียูเครนลื่นสุดก็เป็นเมืองอันมีระดับกองกลางขึ้นจันอะไร อันไทยห้องว่าอาวุธ ตะวันตกปีนอกทั้งหลาย มันคือแค่มอกกันคือล่ะใจเตี้ยวของปีกว่าเขาคาก็หันอยู่นั่นแหละ ก็ในแรกปอรัสเซียถอยมันก็รัสเซียก่อยรัสเซียนั้นมันแตกกันขึ้นห้าที่อย่างนี้เนี่ย เมื่อเดี๋ยวได้ปอจัด ปอวางคำหมายเจียนในคอมมิวนิสต์ หมายสอง เฮาขาหันว่าเป็นรัสเซีย เมืองใหญ่ที่สุดเดียวก็เฮียงซึกลง ปอรัสเซียป่วยเอามันนี่เหลือห่างๆเหลือเข เขก็ดีอ่อนๆมากก็จางเป็นไร ในกุนเอเชียอันเฮาหาอยู่ไว้ กับในแลมันกว้างไก่บ้านในเมืองโฮมตุเมียนมาซึ่งโฮมหางในเมืองใต้อันถูถูทาทาเสเปกินคนเมืองห้ามินอ่องหลายห้า อ่าอันขี่ย่างปันเฮียงเขาเปิ้นก็เดมปันเฮียงมาหาในเฮียงเขาก็จางอ่อนๆมาวันดังหน้าจางเป็นกว่าเช่นนั้น พอเฮาขาดด้วย ก็ในแลประชาธิปไตยก็มีลองก้องไก่กันหมดคอมมิวนิสต์ก็มีลองก้องไก่กันดังสิ่งเนี่ยมันเป็นสองกึ่งไว้ เฮาหลุดเตียกนึงซึ่งนั้น คู่ล้อกันไรพี่น้องทั้งหลายอันไรอันนั้น กวยข่าวลีนั่น อยู่ที่ว่ารถต่อสภาเมืองไทย เตปันกลางใจ พิธาอ่องเป้วันที่สิบสามในอยู่ห้าเอกานาดกุย ปอปีก็เป็นลงมองจึงเมืองไทย อันไทยมุงมองไข่หันกวนกาปานเหมือยามเดียว อันมีน้ำกัด แต่เฮสาห่างปองแลเป็น Prime Minister นั้นก็นายกรัฐมนตรีของไทย ดีแหละ มันใจเนี่ย หมออุบหมอลาดหมอมัดหมอวางตุย้อนทางหลาในย้อนว่าจันหลีกปิญญาตั้งหู้อันกว่าเฮียนดอกมึงก็ดี เป็นกวนอันหมอจอยแถมกวนหมอหักกวนหมอจอยกวนยังก็ว่นแต่เมืองหิมพ่อมันเป็นดิโมคราซีจอม ลาดว่าอย่าไปเจอเปิงคอมมิวนิสต์ เจอลายศึกเสซิมอาณาคนเมืองมันมีหลายเขาเฮ็ดชื่อใน ปันขึ้นดิโมคราซีเมืองโฮมตุมานแน่เมื่อมันใจยังไปเป็นนายกรัฐมนตรีนี่มันใจยังหัดลาดเทียงลูกก่อน พอเปลี่ยนเยา ฝ่ายดิโมคราซีได้มาเฮียงกะหรือเนี่ยพี่น้องเขาขาเปิดด้วยวันดังนะ กุยกะ เยี่ยนใจ อีกหนึ่งว่า เที่ยงหลายวันเนี่ยเมื่อในวันที่แปดยัง สิบสามกรกฎาคมกรกฎาคมเนี่ยปองว่าเดือนทุนเจ็ด เพราะว่า ปีนได้ ลายนับไทยเนี่ยเฮาคาก็หัวมกรากุมภามีนา เมษาหาพฤษภาหกมิถุนาเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยมันก็ได้นับกว่าซึ่งนั้นเอาไว้ ลองได้พี่น้องทั้งหลาย ตีมีลองเรียกลายมาอยู่กุยเนี่ยเฮาคาอยู่ยามาพิธาถึงเดียวอ่องปี ลอง โหวต นายกรัฐมนตรี วันที่สิบสามเนี่ย มันตีลีบุญดา กวนไตเฮาคาอันอยู่ไว้ดีเมืองไทย ไตอยู่ไว้ดีเมืองไทยนั่นย้อนอุปประดอนหนึ่งว่า ปีดาวค่ะตัววัดตัวไว้พาสปอร์ตแน่ ก็มาสีม่วงก็มาสีเขียวก็มาสีเหลือง เออป้อมหัวอีสังส่วนสินสัน เปลี่ยนเอาปิ่นแท่งปิ่นปิ่นหาว่าใครเฮียง กอบไหนหนึ่งปิ่นน้ำก็ภาษีที่ไหนห้าเนี่ยเปิ้นก็ได้เลยนำไล่น้ำเยอะสมกว่าเฮ็ดสัง ยุ่มยาว่าว่าเป็นโลบองจึงดีมา อ่องเป้ตีอ่องเป้การเลือกตั้งเสียแลไล่พิธาเนี่ย เพราะว่าจัดปานเฮียงการก็ดีลีจุมยิบกองกลางว่าเรียนดินก็ดีลีตีมีเฮียงใหญ่ขึ้นมากลาหน้าเผือกหน้าขาวก็ดีใกล้มาเหลียวเอเนี่ยในตั้งหันถึงส่วนตัว มองด้วยวันตั้งนาว่ามันดีปีนกว่าจึงไหนเออ ปีนอทั้งหลาย แต่เขาขาเจื้อนอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาก็เลยเพ่นการเมืองเหมือนกัน โดยไทยเขา บางก็ก็อันเหรียญเหรียญอีกหนึ่งก็ด้วยกับถึงญี่ปุ่นอเมริกันด้วยกับถึงรัสเซียเลยเงาลายนาซึกลุมฟ้า เวกาจันการด้วยข่าวอันการเมืองเลย ลองเรียบเพียนปึงกัน เออนี่ก็เป็นสภาวะของเมืองโครงการ เว้ยอยู่ในรายการได้จันสูงจ้ะเวกาด้วยหันว่าพอเมืองไทยไรดิโมคราซี ไล่พวนโหลี มีน้ำกัดเมืองหนังพี่ท่าว่าไหน ยุ่มย้ำอาซีเขา ก็เลยอยู่ง่ายกินลม ดังยาง ดังมอน หนีจากเปลี่ยนดินจะได้ก็ได้มีเฮียง เดพึกพัก เดมีกระลาผึกนาขาว มาหลีมาใจกันจึงนั้นเอาไว้ เตเฮ็ดให้กลุ่มนี้จุ่มก่อการเมืองมาในเมืองไทยตกใจ สินตรงผ้าตรงเขาบ่ใครร้อนซื้อได้ก็สั่งเป็นอะไรอยู่กุ้ยเนี่ยในด้านส่วนตัวนะ ดิโมคราซีในมันหอมหวานมอกานั่น คอมมิวนิสต์ในเมืองไทยนั่นมันเมือกเมืองมอกาหีเหมือนงาลายลิบพี่น้องเขาก็หัน กับนั่นแหละ ลอง หลอดเพ ลองขึ้นใหญ่ลองกัดเย็นลองเปลี่ยนกว่าสุดไล ลองดิโมคราซีอำหึงตีถึงเฮา เย็นใจ เย็นใจ กันใจ จุ่มยิบกองอ่างได้ตีหึงวานเมืองดีขึ้นใหญ่ ขุนหลีเมียดมองชามีหังซึกจุลุมปอกเศร้าเสเตเตืองเมืองจานหอดมาถองเมวันเมเมือง ด้วยวันซ้ำดีขึ้นหอหึง เหลือเสียดังจานเปลี่ยนไผ่ เหลือเสียไรเฮียงมาตีดิโมคราซีเมืองวันตกเปลี่ยนจุ่มละ วนด้วยฝากกันไว้ เสียงก็ไปลองดิโมคราซีคอมมิวนิสต์กึ่งเก่ากึ่งมาแหละแต่ที่ไรมา ผู้นำก็ใหม่ ในเมืองไทยใจใหญ่เสียมกาห้าเป็นคนดังนอกมันตัวยัง ใครไรจึงนั้นปีนอกทั้งหลาย ปีนอกค่ะคำว่าด้วยจอยแชร์เกี่ยวกับปืนเพปัน รายการอันไหน กำในเฮามาด้วยในเมืองใต้ปอดอ่อนตอนหนึ่งตีเมาปลองจุ่มยิบกองสองจุ่มจุ่มอาเซียโคลายอัน จอมซึกยอซึกอ่อนหูยก็วานให้ จุ่มยิบกองห่างใต้ก็เลยว่า สองจุ่มได้ปวนหูเขาก็มีอายุสักตีเยอะมาก เจ้าปางผ้าได้เจ็ดสิบปลายยมจ้า เจ้าสิไก่ หกสิบปลาย สองก็โฮมกันปากสามสิบปีเมืองไป เออดีอามไว้ เวกาลองพ่อมโฮมใจอยู่ดีแล้ววันเมื่อไหร่ ไปพร้อมกันไล่ ไปโฮมกันไล่ ตื้อว่าเขาจ้าเมื่อเขียน ใครเตียนกันอยู่จึงนั้นไปมีก้นกลางมันสิได้ก้องไก่กันไล่ ปีนั้นอะไรอยู่ดีเฮาคา กวนเฮ็ดข่าวกลีกวนเมืองก้อหนึ่งด้วยว่าสิได้เฮาคาได้ อย่าไปว่าดีอุกันละ ตึกว่าจุ่มเก่าจุ่มมาเก่าจ้ามือเขียนที่ได้เตียนกัน เออเหมือนเฮาห้า กากโซหลงนั่นเนี่ยมันมีอยู่ ลอยได้แรงลอยสองนางแหล่ วานให้ ปองว่าเจ้ายอดซึกเจ้าบางผ้า กากโซหลงน่ะได้เกลิดเมืองใด ปอว่าเฮาใส่ใจ ใครหันใครเฮ็ดเต้ อยู่ดีสองก้อนเลย สองเจ้าเนี่ยสารเจ้าว่า เอาเปิ้นว่า หาเรียนต้องเปิ้นไว้ล่ะ เจ้าปางเฮาก็หลงไม่ใจหังอยู่ดังปางผือแฮสับปางแฮ อยู่จอม น้ำคงอันเจพอมีข่าวเงาสิ่งเฮาเดี๋ยวมาลาได้เจ้าค่ะเลยไม่ใจหังบ่ไหนเด้ เจ้าปางเฮาค่ะก็ดี ความกว่าลอยๆเท่ากว่ากำต้อยๆเออพี่น้องทั้งหลาย ไม่ได้เป็นเช่นนั้นกว่า ตัวรอดเออเพียนลินรอดจื้อคืมรอด ไตดังมึงรอดเจ้าปางเฮาผ่านลีเลยวนดีไหนเอาไว้อะไรอยู่ที่ด้านถึงส่วนตัว อีหาลายมันเสียอุกกัน เวลาเจ้ายอสิเขาอยู่ดังจัน วันเมื่อได้ อายุอาสาก็ใหญ่มา ลองเจียนจ้าเลยวนนั่นแต่มีลองเรียกลายให้ เออเส้นไหนก็หลีด้วยไว้ในลูกพื้นใดปอหลัดน้ำ จุ่มไหลก็ซ้ำเดียมเกี่ยวปีนอทั้งหลาย เมืองไทยเนี่ย เฮาข่าหันว่า จุ่มนั่นจุ่มใน เมื่อปาฏิการเมืองแค่เข่งกันเผาเป็นก้นเพียนการนี่ อ่าบางก็ใกล้เหลียวจี้ของคงเบ่ง บางก็ถามว่าคงเบ่งอาเซียเป็นไผคงเบ่งของเจ้าปางผ้าเป็นไผเนี่ยพอเป็นได้ก็เลยว่าสินะ บอกว่าก้นวางแผนการนั่นนะ เสนาธิการ ปล่อยนักดับซึกเขาใจคอเนี่ย เว้ย วันเมื่อได้ หาเงินก็จะยอซึก มีอาณาก็จะยอซึก เข้าใจ เออตีเฮ็ดกูจื้อกูลองก็จะยอซึเจ้าบางผ้าได้ข้อหลีมันเจ้าได้ครับคงเบ่งนั่นก็ผู้วางแผนมันเจ้าเจ้าบางผ้าเปิ้นไปเอาจีเจ้าบางผ้ามาใจเที่ยงก่อนอืมก้นลงสั่งมาอายตั้งนาเขามาใจกันคงเบ่งของเจ้าบางผ้านั่นเป็นเจ้าโจ้เมืองฮะเจ้าสู้ฮะคุณเสียงคือได้สือเทียนฮะผู้เพียนการปันเออกับนั้นพี่น้องปัญญาทั้งหลายซึกใดปอจานก็ใจอยู่เมืองไทยไทยว่าหังก็ยาวที่เต็มเลยตักเสียงทิ้งเลยเปิ้นว่าหางเฮาเปิ้นขายข้าวสารมันเฮาไว้ก็อ่องยาวอ่องจ้องปอดของก็การเรียนต้องเป็นปอกเปียกปอกเปียกป้อมเรียนมันก็กองซักเออมันเป็นจังได๋เฮ็ดสังแลเสียงป้ายลาจังนั้นล่ะย้อนห้ามแม่นกันห้ามอุบกันไล่นะลาได้ว่าห้ามเป็นซื้อตับซื้อไตกันนะเออกวนมีหมาหน้ากันเมียนะเวกาไล่อุบกันนั้นมันมีดีอุบอยู่พอมีลองคัดใจเลยเหตุการณ์เมืองเจ็ดจ้ะปีดาวอะไรอยู่ที่เสียนป้ายได้อยู่ยาว่าปีเจ็ดหนุ่มมาได้ดิ้งใจรู้กวนหลงลังจานก็เท่ามาได้ดิ้งอ่ะผู้จัดรายการก็ได้เท่าอ่ะได้ดิ้งอ่ะเจ้าบางผ้าก็ได้เท่าอ่ะได้ดิ้งอ่ะเออวันนั้นน่ะเผลอล่ะตีมอนหูปอดจานปอดหองปอหลีห้าสองก็เกียก้อยกับบ่มันเพราะว่ามันห่วยเพราะว่าปีญาป้ายวนอำเหมือนสองเจ้าเสนาเสได้แทงที่เป็นสิหือล่ะเออในขณะลีไม่ใจพุ่นน่ะจื้อจัดปีน้องหูปัญญาทั้งหลายเอออันนี้เด้กูก็ก็วนด้วยล่ะเฮ็ดสังเลใต้เฮาคาเนี่ยผู้นำก็เลยก็นึงมีอันไหนติ๊กๆเลยเผยเสมียนผู้เพียนการมานี่ต้องโมเรียกลายให้เฮ้ลายอันเฮาเฮ็ดได้มันดีอ่องเป้อยู่ห้าตาหอล้างจานกวนมึงก็ด้วยมันจะว่าหมอนะหมอวนหมอทัศางหมอด้วยอยู่ห้างเผอห้างมันกุยกะจุ่มไหลพอดีหมอเรียกลายพอดีหมอหาคนมีปัญญาจะได้จอยเหตุการณ์การนั่นกุยอำนาจดอกเก่าเลยเออหูฮะเพราะว่านั่นเด้อืมน้ำมันเปียทนอันนี้ก็ต้องตักพี่น้องเฮาขาดในเอาไว้จอยแชร์แล้วก็ปืนเพแบบรายการมาส่งครับ